ใครกำลังมีแผนจะมาเที่ยวเกาะเสม็ดแล้วมองหาที่พักริมทะเลสุดชิลแนะนำที่นี่เลยแสงเทียนบีชรีสอร์ทบอกเลยว่าที่เนี่ยวิวดีมาก
เป็นที่พักที่ตั้งอยู่ตรงอ่าวแสงเทียน ซึ่งบอกเลยว่าเงียบสงบสุดๆ ตื่นเช้ามาเห็นทะเลเลย ห้องพักของที่นี่ก็มีให้เราเลือกหลากหลายแบบด้วยกันค่ะ จะมากันเป็นคู่ เป็นกลุ่ม หรือจะพาครอบครัวมาก็ได้หมดเลย ห้องพักเขาตกแต่งแบบเรียบง่าย มีความมินิมอล แล้วก็มีระเบียงหน้าห้องไว้ให้เรานั่งเล่นชมวิว แต่มาที่นี่ทั้งทีก็ขอแนะนำเลยกับห้องจากุซี่ Ocean Front เป็นห้องที่บอกเลยว่าวิวดีมาก สามารถมองเห็นวิวทะเลได้จากในห้องเลย ห้องน้ำก็แบ่งทั้งโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งออกจากกันค่ะ อีกหนึ่งไฮไลท์เลยก็คือมีห้องน้ำที่สามารถมองเห็นวิวทะเลได้จากตรงนี้อีกด้วยสำหรับที่นี่ก็มีร้านอาหารด้านในที่พักด้วยนะคะทุกคน สามารถสั่งอาหารทานกันได้ริมทะเลเลย โดยเฉพาะซีฟู้ดสดๆบอกเลยว่าแซ่บรสชาติถึงเครื่องอย่างแน่นอน ใครที่อยากหลีกหนีความวุ่นวายมา refresh ร่างกายพักผ่อนแบบสงบๆลองมาที่นี่ดูนะทุกคน บอกเลยว่าจะไม่ผิดหวังกลับไปอย่างแน่นอน